สหายในเมื่อพานุวัฒน์ตัวจริงมาแล้วพิธีการก็เริ่มแล้วถ้าอย่างนั้นไอ้หนูเดี๋ยวเข้าพิธีแต่งงานต่อเลยลูก
เสด็จพ่อบอกไปสิ ว่ามาทำอะไรเสด็จพ่อพูดไป เสด็จพ่อพูดเลย
ที่เรามาวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราจะมายกเลิกการแต่งงานเพราะว่าลูกชายของเราพานุวัฒน์ ทำผู้หญิงท้องไปแล้ว2 คนแต่งงานไม่ได้
กี่คน
ท้อง
สาม
สามมาจากไหน
ไอ้คนที่โคราชแล้ว คาเฟ่ด้วย
โอ้โห
โอ้โหใจร้ายใจดำขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่
โอ้ใจร้าย
ไม่ทำไม่ทำพี่ไม่ทำ
และที่ลพบุรีท้องยัง
ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันเมียแกกระซิบมา
ไม่ทันเมียจับได้ก่อน
และคนที่ราชบุรีล่ะ
โอ้นี่กูมีทุกที่เลยเหรอ
ราชบุรีรับผิดชอบไหม
ไม่
ไม่ใช่มึงอะรับผิดชอบ ฟ้ากลับไปรับผิดชอบนะมันโทรมึงก็บล็อกเบอร์มัน กระเทยบ้าทำผู้หญิง
เจ้าจ๋า ผัวฉันแต่งไม่ได้นะเนี่ยท้องสองคนเลยจ้า
เดี๋ยว
ก็หม่อมฉันจะมารับความผิดคือไม่สามารถแต่งงานกับน้องอารยาได้แล้วก็หม่อมฉันขอยกเลิกการแต่งงานได้ไหมพี่เจ้าค่ะ
พานุวัฒน์แล้ว ที่พ่อประกาศงานไปที่หัวเมืองต่างๆมาร่วมงานแล้วลูกสาวเราอารยาเนี่ย เกียรติและศักดิ์ศรีจะไว้ไหนถ้ายกเลิกการแต่งงานกันแบบเนี้ย
ก็หม่อมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแต่พระเจ้าอา
คู่มั่นเข้ามา
น้อง
ทรงได้โปรดไหมคะ
เขามีคู่มั่น
เสด็จพ่อยังไงแล้วหม่อมฉันไม่โกรธเจ้าพี่ภานุวัฒน์หรอกเพคะ
ขอบใจนะ แต่ตอนนี้พี่ไม่สามารถแต่งได้จริงๆ แล้ว
อีหนูโชคดีแล้วไปมีผัวดีๆเถอะ โชคดี
ไปคุยถึงรู้ก่อน ตอนนี้ดีแล้ว
เสด็จพ่อเบคะ
ไงลูก
ถึงแม้ว่าหม่อมฉันจะรู้ความจริงแล้วว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เจ้าพี่ภานุวัฒน์ตัวจริงแต่ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันก็ทำให้หม่อมฉันได้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ เขามีความจริงใจกับหม่อมฉันเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหม่อมฉันจริงๆถึงแม้ว่า เธอน่ะ ชื่อจริงมีชื่อว่าอะไรบอกเสด็จพ่อไปสิ
บางระจันพี่ค่ะ
ไม่ใช่มึง มึงไปเกี่ยวอะไรกับเข้าบางระจันเนี่ย ถึงว่ารูปร่างเหมือนทองเหม็นนะมึงนะ
ชื่อเหมือนหน้าเหมือนนะ
ไม่กลิ่นมันเหมือน
ชื่อยอ
ของฉัน มีชื่อว่าขุนทองพะยะค่ะ
นี่แหละเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันก็ยินดีที่จะขอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพ่อขุนทองเพคะ
ใช่
เจ้าพี่ ลูกรักใครเราก็ต้องรักด้วยนะเพคะ
แม่พูดได้ด้วย
พูดได้
พูดได้ไหนออกมาไม่เห็นพูดกับใคร
มันจะดีแล้วกาญจนาฮะ
เด็กผิด
ช่วยองค์หญิงก็ได้
มันเข้ามาครั้งแรกมันก็มาหลอกลวงเราแล้ว
เขาไม่ได้ตั้งใจเพคะ
กูเอะใจตั้งแต่ยำอัณฑะปัสสาวะอาชาแล้ว
รายการคงคา
ไม่กินแล้วละกาก็ไม่กิน
กลับไปกินบ้านก็ได้
เจ้ามั่นใจแล้วลูกอารยา
หม่อมฉันมั่นใจเพคะ
ถ้าเจ้ามั่นใจ งั้นพ่อยกเจ้า ให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าขุนทองก็ได้
เฮ้ย
ข้าบาท
หญิง
ใจด้วย
ตีผ้าตีเพลงเต่งเต่งตุ่ม
ไปเพลงก่อนจะแล้วอ่ะ
ผมอยากโดดตุ่มน้ำตาย
ไปเลยไปลงตุ่มเดียวกับพ่อมึง ไปลงตุ่มเดียวกับพ่อมึงเลย จะได้เผาทีเดียวมานี่
ไปเอามาก่อน
อะไร
มานี่นี่
กูหมดตัวแล้ว
หมดตัวไหนแล้ว
หมดฉากแล้ว
ออกก่อนออกก่อนยันเลิก อยู่ด้วยกันยันเลิก เฮ้ย มึงได้เจ้าเป็นเมีย
เออ
กูขอ
เห็นไหม พี่กฐินก็มีผัวเป็นเจ้า
เออ
มึงขอได้ขอเลย
ได้เลย
เร็วเร็วโอกาสดีแล้วขอเลย
ถวายบังคมองค์ธรรมขอเกต
เฮ้ย กูชื่อธรรมราชา
อยากแปรงฟันไงเลยนึกถึง
จะเรียกชื่อกูถูกเมื่อไหร่เนี่ย
องค์ธรรมมาราชา
เออ
อันนั้นเข้าก็มีผัวเป็นเจ้าพี่สาวผม
ใช่
ส่วนเพื่อนผมก็มีเมียเป็นเจ้า
ถูกต้อง
ผมบุญทิ้งนามสกุลนอกอนอกอฮิโนนงโนก
กูไม่อยากฟังนามสกุลมึงเลย
อันนี้นามสกุลของคุณแม่
เอาไม่นี่นามสกุลแม่
ครับผม
แล้วมีนามสกุลพ่อไหม
มีครับ
นามสกุลพ่ออะไร
บุญทิ้งกระแทกเบ้าดังโบ๊ะ
ไม่ดีทั้งพ่อทั้งแม่เลย เดี๋ยวคุณตั้งนามสกุลให้ใหม่ไม่เป็นไร
ผม มีไหมล่ะ
ไม่มี
เฮ้ยไอ้ทิ้ง
ฮะ
มึงลองพูดนามสกุลพ่อแม่ต่อกันดิ
กระแทกเบ้าดังโบ๊ะนอกโอนอกโอฮิโนน อะไรของมึงเนี่ย มึงกูเขียนให้ส่งไลน์ให้ไม่ต้องมาสงสัย ผมอยากจะมีเมียที่สูงสัก ไอ้เชษมึงได้อะไร
เฮ้ยไม่เกี่ยวเขาก็ตากล้องไม่ต้องมายุ่งกับเขา
ระแวงนึกว่าคนให้รางวัล
ไม่ใช่
อ๋อ FC จุดเขี้ยวเข้า
เออ
ผมอยากมีเมียสูงสักมีลูกรักยิ่งชายอยากจะขอผู้หญิง
ได้เลย
กับเจ้า
โอ้
สนใจคนไหนบอกมา
ตัวท็อป
นี่
ชุดเรื่องไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อันนั้นเมียไอ้บัง นั่นน่ะโชว์รูมทำลูก
โชว์ลูกทำลูก
ครับผม เขามีหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรเงี้ยมีลูกทุกหน้าร้อนหน้าหนาวเลยทุกฤดูอ่ะ
คนแข็งแรง
ไม่เอาชุดเรื่องไม่เอา
คนต่อไป
สีชมพูเมียไอ้ชาติ
ชาติไหน
ชาติมาเนี่ย
เฮ้ย คุณชัดชาติ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
โอ้โหชัด
ชุดฟ้า
เป็นไง
นี่เป็นแฟนกับองค์ยิ่งปะ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกัน
ทำไมหน้าเหมือนกันจังเลย
เมียเราสวยกว่าไม่เกี่ยวกัน
เหมือน
เหมือนตรงไหนไม่เหมือน
ทุกตรงนั่นแหละยิ่งทำยิ่งเหมือน
แสดงว่าเขามีบุญในพิการแน่นะเหมือนเจ้า
ใช่ไง
เดี๋ยวพูดนี่ผิดเลยมึงพูดแก
หน้าเหมือนเจ้าไม่ชอบอีก
เหลือคน
โอ้
มีบทบาทสักก้าวด้วยบทบาทสักก้าว
เฮ้ยเอาไม่ ยืนเรียกวิญญาณพองเออ มึงบ่นอะไรแพ้มอะไร
เขาลำพึงลำพาน
นั้นผมสนใจไม่ได้หรอก
ไปยืนได้เลือกว่า
ทำไมอ่ะ
ทีเนี้ยมันแกล้งเป็นกระเทย
ดูได้ยังไงวะ
เมียมันชื่ออีฟ้าอยู่ราชบุรีโทรมา
โทรมาว่าไงยังไง
โทร
เฮ้ย ไปไหน
อะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวโลกปีนี้มันแก่แล้วดูดิมันเขียนปากยังไม่เท่ากันเลย
รีบรีบ
หัวคิ้วห่างคิ้วก็ไม่เท่ากันไม่เอา
ไม่ตอนพี่เขาเขียนเขาถอดฟันปลอมออก มันเลย พอใส่แล้วมันเลยไม่เท่าเสมอกัน
ไม่เอาฉันไม่เลิกเธอ
ไม่สนใจเลยเหรอฮะ
คนที่ทิ้งอยากแต่งงานด้วยมีอยู่แค่คนเดียว
ใครวะ
เจอวันแรกก็รักเลย
คนไหนอะ
ใคร
เขาคนนั้นก็คือ
เพราะว่า
ธรรมรัตน์
เฮ้ย
โอ้โห นี่มันลิเกวายนี่ว่า
เกอะไรนะเกวาย
ลิเกวาย
วายเด็กน้อยก็หัวใจวายแล้ว ว้าวมีสิวนุ่มเพิ่งขึ้น
จะพูดอะไรนะ
ฉันรักเธอ ฉันขอเป่าประกาศตรงนี้เลยและคือเรื่องจริงสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เธอสวยมาก
อีตอนที่เธอเข้าไปข้างในเธอเอาไดร์เป่าผมอะ กลิ่นเหมือนหมามาก
เขาดูแลหมาอยู่ไง
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนรักสัตว์ด้วย
เธอไม่รู้เหรอ โอ้โห ว่าทุกวันนี้ฉันไม่ได้นอนหนุนหมอน
แล้วเธอหนุนอะไรอะ
หนุนหมา กลิ่นมาเลยฟุ้ง
กินปะเนี่ย
จริงสิจ๊ะ
แล้วจะกินหมาไปด้วยปะทำไมกินเนี่ย ฉันรักเธอนะ
รักฉันจริงเหรอ
จริงสิ แล้วมึงไปกัดมือมึงบ้าปะเนี่ย
เขินกามเหรอ
ทำแล้ว
เป็นอะไรไอ้ทิพย์
เขินจะได้พ่อ
หมายความว่ายังไงเนี่ยธรรมรัตน์คือยังไงกัน
ผมรักจริง
ธรรมรัตน์
พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าจะว่ายังไงลูก
ถ้าในเมื่อเขาใฝ่ในตัวลูก ลูกก็จะไม่ขาดเขา
แต่ไม่ได้นะลูก เราเป็นถึงเจ้าจะไปยุ่งกับพวกนี้ไม่ได้นะลูกนะ
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเจ้างั้นทิ้งอยากจะขอ ทิ้งอยากมีเมียเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดามาดา
ธรรมดาทั่วไป
ธรรมดาธรรมดา
ที่ชื่อว่ากุสุมาพระองค์ท่านประทานให้ทิ้งได้หรือไม่
ไอ้ทิ้ง มึงนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ มึงขอลูกกูกูก็ยกให้ ทั้งที่ลูกกู เป็นชื่อกุสุมาราชา มึงก็กลับอยากจะได้สาวชาวป่าที่ชื่อกุสุมา ไอ้สามขาว กูเนี่ยไว้ชีวิตมึงมามากพอแล้ว ขอนั่นอยากได้นี่ ขอนี่อยากได้นั่น ทหาร จับตัวไอ้ทิ้ง แล้วนำ
ช้าก่อนเจ้าค่ะ พระบิดา
เหี้ยหัวมันโกเด้น
อย่าอำเขาอย่างนั้นสิ พระบิดา ทรงเมตตาบุรุษผู้นั้นด้วย ในเมื่อเขาต้องการในตัวลูก เขาอาจจะเป็นผู้ชายคนแรกและคนสุดท้ายของลูก เสด็จพ่อ
ลูกพ่อ
ในเมื่อเขาอยากจะโน้มกิ่งฟ้า
โอ้โห
กิ่งฟ้ากิ่งนี้แหละ
เหมือนกิ่งพระป่า
จะโน้มลงไปหาเขา ลูกจะยอมไปเป็นสาวชาวป่าไปอยู่กับเขาไปอยู่กินกับเขา และเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า บุญเสียมเสงี่ยมศรี
บุญเสียม บุญเสียม เสียม
เป็นไรอ่ะ
เก็บอาการไว้
แต่งก็แต่ง
จะแต่งแน่ใช่ไหม
แต่งได้
ถ้าอย่างนั้นเราฝากเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เลิกให้ลูกเราเอาแชมพูหมาสระหัวได้แล้ว เหมือนขนหมาก็ไปทุกวันแล้ว
เขารักหมา ทุกคนเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะพวกเรา
ถ้าอย่างนั้นนี่สหาย
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อทุกคู่เข้าใจกันแล้วงั้นเราเป็นประธานจัดงานแต่งงานให้กับทุกคู่เลยกันแล้วกันนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ดีไหมสหาย
ดีมาก ตกลงตามนั้น
ทำไมเลวไหล เชื่อในความรัก เจ้าอย่า คิดหนักเลยหนอ
ฉันรักกันเหมือนแม่กับพ่อ จงอย่ามีข้อเงื่อนไข
เรื่องเจ้าชู้ ไอ้หนูอย่าเชียว จงรักแน่นเหนียว นวลน้อง
พระเจ้า
เพราะเจ้านั้นมี เมียสอง จงรัก นวลน้องอย่านาย
ที่รักทั้งสอง รับรองไม่เสีย
จริงนะเพคะ
พี่ขอ ให้เมียปองดอง จะมีแค่หนึ่ง และสอง สามสี่จะไม่มองรู้ไหม
จะยอมจำนน รักคนอย่างเธอ มีอีกเชื่อเหอะตายแน่
จำไว้ นะผัวโอ้โห เป็นไงไม่ไหวแล้วมั้ง
ไหวจะไหว
นี่ทางนี้ก็ไม่ไหวเนี่ยกลิ่นสาบมากเลย รีบเลิกเถอะจะได้ไปสระผม
จำไว้ นะผัว
จ้ะ
ใช่
ผัวจะเป็นแผล จะได้รู้เมียดีแค่ไหน
เยี่ยม
เพื่อเปรียบความรักเป็นปรัชญา มันก็ มีค่าควรคู่ รักพ่อรักแม่คือกตัญญู ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ
จะยากดี หรือมีจน ล้วนแต่เป็นคนเหมือนกัน โปรดฟังทางนี้ความดีเท่านั้น ที่จะสร้างสรรค์สดใส
ไง
หายผีสิง
เรามีความสุขเหมาะสมนาย เฝ้าชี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  ชีทำไมอะคุณพี่
ฉีกไปเถอะมันออกมาหายใจทั้งสองนิ้วแล้ว
สิ้นเปลือง
เต้นปืน ต้องเปลี่ยนเถอะ เกลียดเหลี่ยมแล้วเกิน
เรามีความสุขเหมาะสมนาง
นี่นะ
เฝ้าชิดชมมาชายชื่อนางแอบ ให้มีความสุขทุกวันคืน บุย
ลิเกที่ไหนไม่เบื่อด้วย
ให้ลาบลื่นเหลือหลายลาง
ยกมือขึ้นรูปจูบธรรมรัตน์
สวีทจริงๆนะคุณพี่ขา
น้องเป็นกษัตริย์สวยที่สุด
ไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่ให้รักลอยหลุดงา
จ๋าจ้ะ
จะไม่ทำให้ตูดเลือดไหล
อ้าว ทำไมอะเนี่ย
ไม่เข้าจังหวะนี้ จะเต้นอะไรเนี่ย
เฮ้ย ลูกเราเป็นเจ้านะ
เขาถอดยศแล้ว
เอาเหรองั้นเต็มที่เลย
หน้าเหมือนปู่โสมเฝ้าซับ แม่สวยพร้อมสักทั้งสิ้น
พร้อมสับ
ปากของแก้วตา ฟันเหมือนเล็บตีน ใช่จะทวิน มึงจะล่อนเลยนังหนาแล้วเนี่ย ใช่จะทวิน หวันไหว เด้อ คืนนี้รายการ ลิเก
สอนรัก
เอาน้ำเพชรมาคนเดียวเถอะ มันเหม็นน่ะ เอาน้ำเพชรมาคนเดียวก็ได้
สอนราม ขอ say goodbye
สวัสดีครับ
หมด เวลา